ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาดูเป็นพระเมืองกาญจน์นะ ถือว่าองค์นี้อยากจะนำมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับเป็นปิดตาของหลวงพ่อเพชรนะครับวัดบ้านกรับเป็นเนื้อโลหะผสมองค์นี้มวลสารดีมากนะครับแล้วก็ถือว่าจะสร้างจำนวนน้อยนะครับราวประมาณ 1,600-1,700 องค์ประมาณนี้นะก็ ไม่เยอะเลยถือว่าไม่เยอะนะครับและเป็นพิมพ์ที่มีเอกลักษณ์สวยงามด้วยเดี๋ยวเราก็มาส่องดูเนื้อหารายละเอียดกันนะครับสำหรับองค์นี้จะสร้างราวปีประมาณปี38ถึงประมาณปีราวๆปี40นะเพื่อนๆประมาณ3กว่า35ขึ้นมานิดๆอันนี้ผมลงรายละเอียดได้ไม่แน่ชัดนะครับก็รอเพื่อนๆที่มีข้อมูลมาลงไว้ใต้คลิปก็ได้แต่เอาเป็นว่าราวๆประมาณปี35ถึง40อะไรประมาณนี้แหละนะครับสำหรับพระปิดตาของหลวงพ่อเพชรวัดบ้านกรับรุ่นนี้นะ เขาจะเรียกว่าเป็นพระปิดตารุ่นพิมพ์กบนะครับหรือว่าปิดตากบนะหลวงพ่อเพชรวัดบ้านกรับสำหรับพิมพ์นี้นะครับก็จะมีอีกพิมพ์เป็น พิมพ์สวยๆอย่างนี้อีกแบบหนึ่งเลยอันองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะพิมพ์สวยนะครับเป็นว่ามีรอยตะไบอะไรดีนะครับ เป็นอีกพิมพ์เป็นพิมพ์แร่บ่อไพ่อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้มาก็เดี๋ยวนำมา ทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมแล้วกัน แต่ว่าวันนี้มาดูเป็นองค์นี้ก่อน นะครับดูดิ ก็มีความลึกคมชัดนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ผมอาจจะใช้ศัพท์ไม่ถูกต้องนะครับเห็นไหมเล็บเท้านะครับต่างๆตัวอุบริเวณหน้าท้องของพระปิดตาเห็นไหมครับ มือเห็นไหมนิ้วมือต่างๆมีความลึกคมชัดมากๆนะ เป็นล่อแบบโบราณนะครับเพื่อนๆโอ้โห พิธีมวลสารทั้งหมดดีนะครับแล้วก็หลวงพ่อเพชร ท่านปลุกเสกด้วยนะปลุกเสกทันท่านนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นนะที่น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเราไปหากันได้เพราะว่าผมเชื่อว่าจำนวนการสร้างราว 1,600 1,700 องค์เนี่ยหาก็ค่อนข้างยากนิดนึงเลยนะ สำหรับพระที่จำนวนการสร้างถือว่าไม่เยอะนะ หลายคนคิดว่าเป็นพันองค์เนี่ยจะเยอะแต่ว่าถ้าเราวัดกันจริงๆแล้วเนี่ย 1,600 1,700 องค์เนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับน้อย ก็ลองหากันดูได้ จะได้ถ้าเพื่อนๆลองไปเดินหาเนี่ยแน่นอนครับผมเชื่อว่าหาได้ยากมากจริงสำหรับพิมพ์แบบนี้นะครับแล้วก็มีความสวยงามใช่ไหม รายละเอียดลึกคมชัดนะครับแล้วเพื่อนๆสังเกตนะครับคราบขาวๆต่างๆที่ติดจากองค์พระเนี่ย แบบนี้ก็เป็นจุดสังเกตได้อีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับนะขาวๆเป็นจ้ำเป็นจ้ำอะไรประมาณนี้ แบบนี้ ถ้ามีในพระหล่อโอกาสแท้สูงเลยนะครับเนี่ยนะคราบแบบนี้ให้เป็นธรรมชาติดีนะครับ แล้วรอยตะไบใช่ไหมครับ ต่างๆตาม ถือว่าเป็นตูดพระนะครับตรงฐานอะไรเงี้ยนะ ให้ มีความเป็นธรรมชาติให้ดีนะครับ ก็จะได้เป็นพระแท้แต่ว่าถือว่าองค์นี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นของลอกเลียนแบบนะใครมีข้อมูลอะไรก็เริ่มคอมเมนต์แล้วกันด้วยความที่พระสร้างจำนวนน้อยแล้วก็ หาได้ยาก แต่ว่าเรื่องราคาการเล่นหาก็ถือว่าราคายังจับต้องได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำของลอกเลียนแบบอาจจะยังไม่มีแต่ว่าผมใช้คำว่าอาจนะเพราะว่าผมไม่เคยเจอแต่ใครเคยเจอก็เริ่มบอกเราได้ว่ามีของลอกเลียนแบบอะไรหรือยังไงนะครับแต่วันนี้เบื้องต้นอยากจะมานำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับองค์นี้ก็จะกระแสออกทองแดงหน่อยนะครับก็จะเห็นไหมมีแดงๆเนื้อออกแดงๆนิดๆนะ แดงๆส้มๆนะครับประมาณนี้นะเนื้อพระต่างๆนะครับ มวลสารดีจริงๆเพื่อนๆใคร หาพระปิดตาบูชา ขึ้นคออะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำเป็นปิดตาของหลวงพ่อเพชรวัดบ้านกลับได้ก็แคล้วคลาดนะครับ มีประสบการณ์ต่างๆมาแล้วมากมายนะ ใครมีประสบการณ์อะไรก็ร่วมคอมเมนต์บอกเราได้ก็ถือว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะอันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเรื่องของศิลปะต่างๆขององค์พระนะครับแล้วก็นำมาบอกเล่าบอกกล่าวเพื่อนๆที่ติดตามช่องอยู่เป็นช่องเกี่ยวกับพระจังหวัดกาญจนบุรีและอื่นๆนะก็จะ นำพระจังหวัดกาญเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้นะครับก็วันนี้ก็มาแนะนำเป็นพระปิดตาแบบนี้ต่างๆก็ส่องให้เพื่อนๆค่อนข้างทุกจุดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆละกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ